Toyota Revo สองจุดสี่ อี ตัว Prerunner ยกสูงเกียร์ออโต้ปี สองพันสิบเก้า เลขไมล์โคตรน้อยนะครับ สีโคตรน่าใช้ สีบรอนซ์นะดูแลรักษาง่ายคันนี้ครับ เข้ามาใหม่สดๆร้อนๆ นี่คือสภาพแรกเข้า รถหน่วยงานนะฮะ เป็นรถหน่วยงานของธนาคารใดธนาคารหนึ่งในประเทศไทยเนี่ยแหละฮะ สติกเกอร์อยู่ด้านข้างชัดเจนนี่คือรอยลอกสติกเกอร์ออกนะครับ เป็นตัว E ฟังก์ชันครับ คันนี้มาครบมากนะฮะ ใครที่มองหารถไว้ใช้งานสักคันเนาะ ตัวนี้พวงมาลัยหุ้มหนังปุ่ม multifunction นะฮะ เห็นแบบเนี้ยเชื่อมต่อบลูทูธได้ด้วย ได้เป็นเกียร์ออโต้ เบาะแท้เดิมโรงงานครับ liner เนี่ยแทบไม่โดนใช้งานนะฮะ ด้านหลังก็กว้างๆ สามารถนั่งได้นะ ผมลองนั่งให้ดูด้วย ผมสูงประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ นะ เห็นไหม liner แทบไม่ผ่านการใช้งานมา ใครสนใจคันนี้ดูให้จบอย่าพลาดเลยนะครับ
Okay, let's go.
สวัสดีครับ สวัสดีพี่ที่สนใจรถกระบะมือสองทุกคนทุกท่านนะฮะ วันนี้อยู่ผมปานเพชรยนต์อีกเช่นเคยครับ อยู่ในช่องรถกระบะพร้อมใช้ by ปานเพชรยนต์ วันนี้นะครับ ผมเอาตัวนะฮะ Toyota Revo สองจุดสี่ อี ตัว Prerunner เป็นตัวยกสูงเกียร์ออโต้มานำเสนอพี่ๆเลยนะฮะ คันนี้นะครับราคาหายจากป้ายแดงไปประมาณ สามแสน เกือบครึ่งครับ ป้ายแดงขายอยู่ประมาณ แปดแสน กว่าเพชรยนต์ขายอยู่ประมาณ ห้าแสน นิดๆนะฮะ ใครที่สนใจนะ คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนเพียง เก้าพัน ได้เป็นสี่ประตูยกสูงแบบนี้สีบรอนซ์เงินดูแลรักษาง่าย ราคาค่อนข้างดี สนใจติดต่อสอบถามกันเข้ามานะครับ โทรมาเบอร์ด้านล่างนะฮะ ก็ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ ลิตรนะฮะ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า สามพันสี่ร้อย รอบต่อนาทีนะครับ แรงบิดสูงสุด สี่ร้อย นะฮะ สี่ร้อย นิวตันเมตรเนาะ ที่ หนึ่งพันหกร้อย ถึง สองพัน รอบต่อนาทีนะครับ ใครที่อยากได้รถไปใช้งานสักคัน คันนี้แรงเอาเรื่องนะ ช่วงนี้นะครับ หน้าฝนนะฮะ หน้าผลไม้นะฮะ เหมาะมากๆเลยครับ กับอาชีพเกษตรกรที่จะหารถนะฮะ ไปวิ่งในในส่วนของท่านนะครับ ผมแนะนำเลยนะครับ สวัสดีอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ผมปานเพชรยนต์ครับ ที่ปรึกษาการขายบริษัทเพชรยนต์ มีประสบการณ์ขายมามากกว่า แปด ปีครับ ผ่านการอบรม เอส เอส ไอ Walking Step ที เอส ซี จาก Toyota Omotenashi ทักษะการขายการบริการแบบญี่ปุ่นจาก Isuzu ใครอยากได้รับการบริการที่ดีเยี่ยมนะครับ โทรหาผมที่เบอร์ด้านล่าง ศูนย์ แปด สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง สาม สาม หก เก้า แอดไลน์ พี เอ อาร์ เอ็น พี ไอ หนึ่ง เก้า เก้า สอง ยินดีให้บริการทุกท่านเลยนะครับ คันนี้นะฮะ ราคาป้ายแดงขายอยู่ประมาณ แปดแสน กลางๆ เพชรยนต์ขายที่ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ได้ปี สองพันสิบเก้า เลขไมล์ หนึ่งแสน กิโลครับ ฟรีดาวน์ผ่อนเพียง เก้าพัน บาทเท่านั้น เก้าพัน ถ้วนเลยนะ ตอนแรกกำลังบอกบ้าน หนึ่งหมื่น ไม่ถึงขออภัยนะครับ ฟรีดาวน์ผ่อนเพียง เก้าพัน บาท ได้สีบรอนซ์แบบนี้ดูแลรักษาง่าย เป็นรถหน่วยงานครับ จากธกสนะฮะ หน่วยงานจากธกสนะผมแกะสติ๊กเกอร์ออกแล้วนะครับ มีในเรื่องของเป็นรถองค์กรข้าราชการแบบนี้นะฮะ ใคร อ่าใครอยากได้รถไปใช้งานสักคันนะครับผมแนะนำนะฮะราคาค่อนข้างดีนะครับฟรีดาวน์ได้ผ่อน เก้าพัน บาทนะฮะสำหรับตัวนี้นะเป็นสี่ประตูยกสูงนะฮะผมอ่ะอยากจะแนะนำพี่อย่างนี้นะครับตัวนี้มันเหมาะกับอ่าภาคเกษตรกรหนึ่งนะครับและนะฮะยังเหมาะกับคนที่ชอบรถกระบะนะฮะเพราะมันเป็นเกียร์ออโต้ใช้งานในเมืองได้นะครับหรือจะไปใช้ขนของก็ได้เพราะแรงม้าคันนี้ก็เอาเรื่องอยู่นะหนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้าใครสนใจติดต่อมานะครับต่างจังหวัดก็สามารถติดต่อมาได้เนาะนะรถผมนะฮะนี่ลูกค้าส่วนใหญ่นะครับเขาอยู่ต่างจังหวัดกันโดยตัวผมเองนะเดือนที่แล้วส่งมอบรถเนี่ยลูกค้าต่างจังหวัดทั้งนั้นเลยนะมาจาก ร้อยเอ็ดบ้างนะครับมาจากขอนแก่นบ้างนะครับมาจากจังหวัดตราดบ้างนะฮะแล้วก็ที่สำคัญคนล่าสุดนะครับมาจากนะฮะอุบลราชธานีไม่เคยเจอหน้ากันสักเคสครับพี่มาเจอกันก็คือวันรับรถแล้วผมมีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นถึงบ้านนะครับลูกค้าโทรมาครับสวัสดีครับคุณปานเขาบอกอย่างนี้เนาะเขาอยากได้รถไปใช้งานสักคันบอกว่ามั่นใจมากนะฮะดูจากการรีวิวเหมือนได้มาดูรถด้วยตนเองนะครับขอจองรถคันนี้ไว้ได้ไหมแต่ถ้าเกิดว่าไฟแนนซ์ไม่ผ่านเนี่ยคืนมัดจำไหมผมก็แจ้งไปว่าคืนแน่นอนนะครับแล้วก็ผมบอกเขาว่านะครับถ้าเกิดว่านะครับพี่มาดูตัวรถแล้วพี่ไม่ชอบผมเปลี่ยนคันให้แต่ถ้าไม่เปลี่ยนคันนะฮะเดี๋ยวผมคืนเงินจองให้ทุกกรณีเนาะในในกรณีที่ว่ารถมันไม่สวยนะครับใครอยากได้คันนี้นะครับไว้ใช้งานนะฮะติดต่อกลับมาได้เลยนะเบอร์ด้านล่างนี้นะครับ มาดูรายละเอียดตัวรถใกล้ๆครับเหลี่ยมสันคมครับฝากระโปรงหน้าสวยชัดเจนครับไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มไฟหน้าได้เป็นไฮโดรเจนครับไม่แตกไม่ร้าวไม่มีไอน้ำนะฮะทะเบียนสามศูนย์ห้าห้ากระจังหน้าใหญ่ๆไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาให้จุดเชื่อมต่อแก้มข้างครับแนบชิดกับตัวรถแบบนี้โป่งซุ้มล้อคิ้วซุ้มล้อเหลี่ยมสันคมตัวรถชัดเจนไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มนะฮะล้อแม็กเนี่ยขนาดสิบเจ็ดนิ้วยางนะฮะเป็นยางมิชลินเดี๋ยวดูให้ว่าถ้ามันปีลึกเนี่ยผมเปลี่ยนให้เลยนะครับบันไดด้านข้างเป็นสีดำล้วนนะฮะไม่มีรอยขีดข่วนสติกเกอร์เนี่ยมันเป็นสติกเกอร์ธกสไม่ได้เป็นรอยอะไรนะพี่เป็นสติกเกอร์ของหน่วยงานเขานะฮะเพิ่งแกะออกนะกระจกมองข้างปรับพับเก็บไฟฟ้าปรับองศาไฟฟ้ามาพร้อมกับไฟเลี้ยวแบบนี้มือเปิดประตูเป็นโครเมียมทั้งหมดนะครับแล้วก็บนหลังคาไม่มีร่องรอยนะฮะไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มแล้วก็ไม่มีรอยขีดข่วนใดๆเลยนะครับมาดูภายในนิดนึงนะพวงมาลัยหุ้มหนังปุ่ม multifunction ครับคันนี้มีมาครบเซตเป็นตัว สองจุดสี่ Prerunner รุ่น E นะได้ในเรื่องของปุ่ม multifunction มาเนี่ยผมว่าคุ้มแล้วนะฮะรวมถึงนะฮะคันนี้ได้ในเรื่องของกล้องหน้ามาให้แล้วด้วยนะฮะแล้วก็มีแผงวิทยุใหญ่ๆแบบนี้แอร์ manual เกียร์ออโต้นะครับมีเขาเรียกว่าบวกลบก็คือเป็น manual mode นะนะสวยๆเบาะเป็นเบาะผ้าพรีเมียมจากโรงงานโตโยต้าแท้เลยนะครับแท้ๆมากับรถแน่นอนนะฮะในเรื่องของคอนโซลด้านหน้าครับเป็นแบบพลาสติกทำงานอ่าเขาเรียกว่าทำความสะอาดง่ายนะครับตกแต่งด้วยสีบรอนซ์ที่อยู่ตรงกลางขีดเส้นอยู่ตรงนี้นะครับ ในแผงประตูครับเป็นสีดำนะฮะมีในเรื่องของผ้าแบบนี้มาให้แล้วนะฮะแล้วก็ตกแต่งด้วยโครเมียมนิดหน่อยนะครับใครที่อยากได้คันนี้ไปใช้งานสามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ด้านหลังครับเบาะก็อ่า นุ่มๆเลยนะแน่นๆเลยนะฮะนั่งได้ถึงสามที่นั่งเลยนะครับได้คันนี้ไปใช้คุ้มค่านะผมว่าภาคเกษตรกรน่าไปใช้นะครับเพราะว่าตัว liner เองเนี่ยแทบจะไม่ได้โดนการลากจูงการขนของมามากพอสมควรนะฮะใครที่สนใจรีบติดต่อสอบถามเข้ามาแม็ก liner แท้จาก Toyota นะครับตัว Toyota เองเนี่ยเขาให้อ่า liner ตัวนี้มานะส่วนใหญ่เนี่ยผมอะตอนทำงานที่ Toyota ผมก็แถมให้ลูกค้าแบบนี้ราคาก็ค่อนข้างอยู่ประมาณ เจ็ดแปดพัน เหมือนกันนะครับผมไฟท้ายเป็นแบบไฮโดรเจนนะฮะไฟท้ายเป็นไฮโดรเจนนะฮะมีไฟเบรกไฟเบรกไฟถอยนะครับอยู่ในโคมนะฮะที่สำคัญกันชนท้ายเป็นแบบ built-in นะฮะมีในเรื่องของเซ็นเซอร์มาให้แล้วนะฮะขึ้นง่ายครับ built-in มันจะเป็นระดับสองระดับหนึ่ง สองนะฮะเราขึ้นรถนะครับผมมือเปิดประตูด้านหลังนะครับได้เป็นตัวโครเมียมมาให้แบบนี้ดูร่องรอยก่อนพี่รถแทบจะไม่ผ่านการใช้งานเลยนะครับรถโคตรสวยนะฮะใครได้คันนี้ไปใช้นะผมบอกเลยคุ้มค่าคุ้มราคาโลโก้ตัว E ชัดเจนครับไฟท้ายก็ไม่มีแตกไม่มีร้าวนะฮะจุดเชื่อมต่อนะฮะด้านท้ายเนี่ยระหว่างตัวเนี่ยก็ระยะห่างพอควรนะระยะห่างแบบแบบมาตรฐานอยู่แล้วนะครับสวยๆเลยนะครับโป่งซุ้มล้อคิ้วซุ้มล้อเหลี่ยมสันโคมตัวรถครับชัดเจนไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มมาดูภายในนิดนึงฮะเป็นรถที่ห้า ห้าที่นั่งที่น่าใช้นานนะฮะเดี๋ยวผมนะจะลองนั่งให้ดูด้วยนะครับผมเนี่ยสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดรวมรองเท้าแล้วได้หนึ่งร้อยแปดสิบนะมาดูว่าหัวเข่ามันจะชนไหมมาดูด้านข้างฝั่งนี้กันครับ แผงปรับรถกระจกครับอยู่ด้านข้างมีมาให้ปรับออโต้เฉพาะด้านคนขับเท่านั้นมีจอยสติ๊กปรับองศากระจกนะฮะปรับในเรื่องขององศาต่างๆนะครับกุญแจเป็น immobilizer นะฮะเป็นกุญแจแบบไขพวงมาลัยนะฮะเป็นแบบหุ้มหนังมาแล้วนะครับแล้วก็มีปุ่ม multifunction ให้ใช้งานคันนี้เลขไมล์แค่ หนึ่งแสนกับอีก สามพัน โลถือว่าใช้งานน้อยมากๆนะครับอ่ะ ขออนุญาตแล้วกันนะครับสตาร์ทเครื่องยนต์ นี่ เดี๋ยวให้ดูครับ หน้าจอ เอ็ม ไอ ดี ขนาดใหญ่ครับพร้อมอาการบ่งบอกเลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสามพันสามร้อยสิบ กิโลถือว่าใช้งานน้อยน้อยมากๆเพราะว่าเป็นรถปี สองพันสิบเก้า แล้วก็ที่สำคัญคันนี้ยังใช้งานได้อีกยาวนะฮะผมบอกเลยมันแนะนำเลยนะภาคเกษตรกรหรือนะครับใครที่เป็นพนักงานบริษัทอยากได้กระบะไว้ใช้งานนะฮะกับบงกลับบ้านแล้วเป็นเกียร์ออโต้ด้วยผมแนะนำคันนี้เลยนะครับเสา A ด้วยความเป็นสีเบจฮะได้ในเรื่องของอารมณ์ luxury มันไม่อึดอัดนะฮะนั่งแล้วรู้สึกว่าสบายตาเพราะว่าเสาเสาสีเบจเนี่ยมันให้อารมณ์ในเรื่องของความกว้างเนาะกระจกเขาเรียกว่าวิสัยทัศน์นะครับดูค่อนข้างกว้างขึ้นนะครับอ่ะพวงมาลัยหุ้มหนังครับปุ่ม multifunction มีมาให้นะฮะสามารถรับสายวางสายในพวงมาลัยได้นะครับวิทยุนี้ก็สามารถเชื่อมต่อบลูทูธรับสายวางสายในพวงมาลัยนี่เห็นไหมโลโก้ชัดเจนนะครับ แอร์เป็นแอร์ manual พี่มีช่องเก็บแก้วให้สองช่องนะครับเกียร์เป็นเกียร์ออโต้มี Lineartronic บวกลบนะฮะหรือ Sequential Shift น้องผมไม่แน่ใจว่าเขาเรียกอะไรสำหรับ Toyota แต่ว่า Isuzu เขาเรียกว่า อ่า Lineartronic นะฮะแต่ Toyota น่าจะ Sequential Shift นะนี่ฮะบวกลบแบบนี้นะครับเสา A สวยๆนะฮะในเรื่องของคอนโซลหน้าแบบพลาสติกสวยๆกระจกแท้นะครับกระจกแท้เดิมโรงงานนะกระจก Toyota โดยตรงเลยนะครับเดี๋ยวผมไปนั่งด้านหลังให้ดูนะผมเนี่ยสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดรวมรองเท้าแล้วนะฮะได้หนึ่งร้อยแปดสิบมาดูหัวเข่ากันว่าหัวเข่าผมเนี่ยมันจะชนไหมนะฮะอ่ะนี่ เห็นไหมเดี๋ยวเปิดให้ดูมีที่มีที่จับยกขึ้นตรงนี้หน่อยมีที่ขึ้นรถนะฮะนี่ฮะหัวเข่าเหลือเหลือ เหลือเหลือวิสัยทัศน์ที่มองไปด้านหน้าครับชัดเจนไม่มีในเรื่องของ ร่องรอยขีดข่วนบูบสลายหายไปแต่อย่างใดนะครับฝ้าเพดานก็สะอาดสะอ้านนะมีรอยยันนิดนึงนะเป็นรอยจุดนะไม่ใช่ยันนะพี่นะตัวนี้เดี๋ยวเราลบออกให้นะครับลบออกก่อนออกไปใช้งานนะฮะเหมือนใหม่เหมือนใหม่ครับกว้างๆเลยนะครับใครสนใจรีบติดต่อสอบถามกันเข้ามาโทรมาที่ศูนย์ แปด สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง สาม สาม หก เก้าเดี๋ยวผมจะให้ดูห้องเครื่องยนต์นะฮะ ให้ดูห้องเครื่องคันนี้เป็นห้องเครื่อง สองจุดสี่ ลิตรเนาะเดี๋ยวดูความสะอาดสะอ้านนี่คือสภาพแรกเข้ายังไม่ได้สปาใดๆเลย มาครับพี่ขออภัยที่ให้รอนิดนึงนะฮะคันนี้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ ลิตรนะฮะเป็นตัวเครื่องยนต์ของ Toyota เนี่ยเขาจะใช้ สองจุดสอง สองจุดสี่ กับ สองจุดแปด นะครับตัวนี้จะเป็น สองจุดสี่ ลิตรเกียร์ออโต้นะฮะได้ในเรื่องของแรงม้าอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้านะครับ สามพันสี่ร้อย รอบต่อนาทีแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สี่ร้อย นิวตันเมตรนะฮะที่ หนึ่งพันสี่ร้อย ถึง สองพัน เออ หนึ่งพันหกร้อย ถึง สองพัน รอบต่อนาทีนะครับแล้วก็คันนี้ขับเคลื่อนล้อหน้าโดยส่วนใหญ่นะครับล้อหลังขออภัยนะฮะใครสนใจนะฮะสามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับห้องเครื่องยนต์ครับไม่มีรอยน้ำมันเครื่องรั่วไหลหัวน็อตต่างๆครับไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับเคมีภัณฑ์ต่างๆไม่มีแตกไม่มีร้าวไม่มีรั่วซึมซื้อรถกับผมน้ำมันเครื่องผมเปลี่ยนให้ผมให้ประกันเครื่องเกียร์ด้วยเพื่อความสบายใจครับหนึ่งปีนะฮะแบตเตอรี่นะฮะเนี่ยผมก็เปลี่ยนให้ถ้าเกิดมันเลยสองปีขึ้นไปนะมาดูครับตัวนี้หัวน็อตต่างๆไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับนะฮะในเรื่องของไฟหน้าครับไฟแท้ไฟเดิมรุ่นนี้เป็นของไทโคอิโตะเป็นซัพพลายเออร์โลโก้ชัดเจนคานบนหม้อน้ำไม่มีบิดเบี้ยวแบบนี้นะครับไฟแท้ไฟเดิมครับนะไทโคอิโตะนะตีตาโตโยต้าบนฝาโปรงหน้าเรียบร้อยหัวน็อตต่างๆไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับเหลี่ยมสันฝาโปรงหน้าครับชัดเจนเลยไม่มีในเรื่องของรอยบุบหรือรอยบิดเบี้ยวซีลซิลิโคนต่างๆอยู่ครบรูระบายความร้อนต่างๆอยู่ครบสักหลาดกันความร้อนใต้คำเตือนต่างๆอยู่ครบไม่มีสูญหายนะฮะมาดูด้านข้างกันนะให้ดูด้านข้างครับในเรื่องของสปอตเม็ดองเม็ดอาร์คครับพี่นะครับเรียงกันเป็นตับครับแล้วก็ประกบกันสามแผ่นหนึ่ง สอง สามนะยืนยันได้นะรถคันนี้ไม่เคยพินชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมานะหัวน็อตต่างๆเหลี่ยมตรงประตูครับไม่มีบิดเบี้ยวนะฮะแล้วก็ฝั่งนี้เช่นกัน นี่ ให้ดูนะครับเห็นไหมฮะสวยมากสปอนเม็ดอาร์คนะครับเรียงกันเป็นตับบอกเลยว่าใครได้คันนี้ไปขับเนี่ยคุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆนะฮะราคานี้ผมว่าโอเคนะห้าแสนสามหมื่นเก้าพันฟรีดาวน์ผ่อนเพียง เก้าพัน บาทเท่านั้นได้เป็นเกียร์ออโต้นะครับเกียร์ออโต้เลยนะตัวนี้ใครมาก่อนได้ก่อนนะพี่นะผมขึ้นไว้ให้แล้วนะใครมาก่อนได้ก่อนนะครับก็เซลล์ที่เพชรยนต์มีสักประมาณสี่สิบคนเนาะผมบอกเลยว่าทุกคนลงช่องทางออนไลน์หมดนะครับแล้วก็นะตัวนี้ถ้าเกิดว่าพี่จองล็อกรถไว้ระบบนะฮะจะล็อกอ่าจะล็อกไว้นะรถคันนี้ไว้เป็นของพี่และไม่ให้ถูกขายกับลูกค้าท่านอื่นนะฮะก็แฟร์กันเลยนะฮะถ้าไม่ผ่านเงื่อนไขไฟแนนซ์ผมคืนจองนะครับรถไม่สวยมาดูตัวรถตัวจริงแล้วไม่สวยผมคืนจองให้สนใจติดต่อมานะฮะ Fortuner ขออภัย Toyota Revo สองจุดสี่ อี P Runner ครับหนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้านะครับคันนี้นะฮะไปใช้งานเลยฟรีดาวน์ผ่อน เก้าพัน ไมล์แค่ หนึ่งแสนสามพัน โลปีสิบเก้านะครับอ่ะสำหรับวันนี้นะฮะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมหน่อยเพื่อที่จะไม่พลาดรถเข้าใหม่สวยๆจากผมเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ทุกวันเลยเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะสวัสดีครับ